ดีไหมครับมี กำลังรอเวลาเนาะจะมีใครมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเหมือนเดิมไม่เคยนัดหมาย นะครับ <coughs> ไม่เคยนัดหมายเลยซึ่งเป็นข้อเสียนะการที่ไม่นัดหมายใครแล้วก็จู่ๆก็มาไลฟ์อะไรเงี้ยนะครับ จะให้ไปโด่งดังเหมือน ทาง ทิดมหาไพรวัลย์ก็ไม่ได้นะครับจริงๆแล้วผมก็ชอบ ท่านมหาไพรวัลย์นะครับท่านก็ ขำดีนะฮะเวลาท่านพูดแล้วก็ขำเป็นคนที่ภาษาชาวบ้านเรียกขี้ขำนะก็ยิ่งถ้าคู่กับ พระมหาสมปองด้วยก็ยิ่งขำใหญ่เลยนะครับ ดูเรื่องราวนะครับ ของมหาไพรวัลย์มานานแล้วนะที่ตอนที่สมัยท่านเป็นพระนะสมัยเป็นพระท่านก็มีแนวคิดที่ดีเนาะปัจจุบันนี้ท่านก็มีแนวคิดที่ดีนะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยในวันนี้หลังจากที่มหาไพรวัลย์สึกลงเนี่ย ผมว่า มันได้แง่คิดอย่างหนึ่งว่า ท่านปล่อยวางนะท่านปล่อยวางนะท่านตัดสินใจแล้วก็สละ เขาเรียกว่านะสมณเพศใช่ไหมนะสละการเป็นพระคือถอดจีวรออกมาเป็นประชาชนธรรมดาเลยพร้อมยอมรับเหมือนกับเป็นคนธรรมดาแล้วนะฮะ ผมว่านี่คือสิ่งที่น่ายอมรับในตัวของ ทิดไพรวัลย์มากนะฮะของทิดไพรวัลย์มากเลยว่า ปล่อยวางจริงๆนะฮะไม่ยึดติดนะครับเป็นคนที่ไม่ยึดติดแล้วที่บอกว่าธรรมะอยู่ในใจนะครับเรื่องจริงนะฮะธรรมะอยู่ในใจ อย่างที่ผมเคยพูดอยู่เสมอนะครับคนเราเนี่ย ผมเสียดายแทนเลยใช่เหมือนกันนะครับก็คือแต่ว่าท่านมาไม่ว่าจะ การจะเป็นคนดีการมีธรรมะไม่ว่าจะนั่งชุดเหลืองชุดขาวชุดอะไรก็ตามแต่นะฮะ มันอยู่ที่ใจมันไม่ได้ที่เครื่องแบบนะฮะการสวมเครื่องแบบก็ได้บอกว่าเป็นคนดีถูกไหมครับการที่เป็นผู้ถือกฎหมายก็ไม่ได้บอกเป็นคนดีนะฮะ มันวัดไม่ได้มันวัดได้ที่จากการกระทำและพฤติกรรมมากกว่านะครับอย่าง ทิดไพรวัลย์เนี่ยนะฮะเห็นได้ชัดๆเลยว่า ถอดชุดเลยนะฮะลาสิกขานะครับมาเป็นประชาชนธรรมดานี่คือสิ่งที่แสดงออกว่า ทิดไพรวัลย์นั้นปล่อยวางนะฮะปล่อยวางไม่ยึดติดนะครับนั่นคือการไม่ยึดติดหลายๆคนยังยึดติดอยู่นะฮะยังยึดติดอยู่ซึ่งณเวลานี้ผมก็พยายามที่จะอะไรนะฮะเรียกว่าอะไรนะ เรียนรู้จากทิดไพรวัลย์นะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็อยากจะลาออกนะอยากจะลาออกเพราะว่าหลังจากที่ผู้บัญชาเกษียณแล้วเนี่ยนะฮะผมก็เคยพูดมานานแล้วนะว่า ถ้าท่านเกษียณแล้วเนี่ยผมก็ไม่อยากอยู่แล้วถึงเวลานี้เนี่ยท่านก็เกษียณแล้วผมเองก็จะไม่อยากอยู่จริงๆก็คือยังคิดสละตะ คิดแล้วคิดอีกว่าจะลาออกเมื่อวันไหนเวลาไหนยังไงดีนะฮะก็มาดูมหาสมปองท่านพูดท่านก็บอกว่าถ้าพูดบ่อยๆก็เดี๋ยวจะไม่ได้ออกพอดีวันนี้ดูคลิปของท่านมหาสมปองกับท่านทิดไพรวัลย์นะครับผมก็ พยายามจะไม่พูดและพยายามจะนิ่งตอนนี้ก็ไปตรวจสอบหนี้สินว่าหนี้สินเรามีอยู่เท่าไหร่นะ แล้วก็พยายามที่จะเอาไงกับชีวิตดีว่านะครับนั่นคือพยายามจะปล่อยวางกับ กับเครื่องแบบของตัวเองแล้วก็ไปใช้ชีวิตปกติอยากจะพูดอะไรก็จะได้พูดอยากเที่ยวก็ได้เที่ยวอยากทำอะไรก็ได้ทำนะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยจะพูดอะไรจะเที่ยวจะไปไหนมันก็ติดนะฮะติดว่าเฮ้ยเรายังเป็นข้าราชการอยู่นะบางครั้งเรามีแนวคิดอีกแบบนึงแต่ก็พูดไม่ได้นะฮะมันก็ต้องนิ่งเงียบ พอมาดูทิดไพรวัลย์ปุ๊บสละทุกอย่างเลยนะฮะเอ้ยทิ้งเลยมาเป็นประชาชนธรรมดานั่นก็มีความสุขท่านดีนะหัวเราะกากดูแล้วก็มีความสุขดีนะครับ ก็ได้บทเรียนจากทิดไพรวัลย์ บทเรียนที่ดีมากๆนะที่ดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ย้อนกับเรื่องการทำงานของผมเองผมก็เป็นครูสอน กู้ภัยทางน้ำคนหนึ่งนะฮะมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบ เรายึดติดอยู่กับเรื่องของการที่เราจะต้องเป็นครูตลอดเวลาไหมนะฮะ เมื่อวานนี้2 วันที่ผ่านมานะครับก็มีโอกาสไปช่วยลูกศิษย์นะครับ เมย์กับปานนะครับที่เขาทำหลักสูตรกู้ภัยทางน้ำขึ้นมาแล้วผมก็ไปดูก็บอกว่าเดี๋ยวครูไปดูแล้วกันแล้วก็ไปช่วยให้คำแนะนำนะฮะแล้วเราก็ไปแล้วก็มีหน้าที่ส่งเสริมให้ลูกศิษย์เราเนี่ยเขาได้ทำนะฮะเรามีหน้าที่เป็นเพียงแค่โค้ชให้เขาแนะนำให้เขานะฮะให้เขาเนี่ยได้ทำในสิ่งที่เขารักและเขาอยากทำจากสิ่งที่เขาทำไปรับความสำเร็จนะฮะก็ประสบความสำเร็จเลยล่ะนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีระดับครูหลายคนที่ไปช่วยเขาเหมือนกันนะฮะก็ชื่นชมมาอันนี้มันก็กลับมามองที่ตัวผมเองนะครับ ผมก็ปล่อยวางได้เหมือนกันนี่นานะฮะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปยืนหนึ่งอยู่ข้างหน้าเราอยู่ข้างหลังก็ได้เราเป็นผู้มองผู้มอบ ให้ก็ได้เหมือนกันนะฮะอยู่ตรงไหนเราก็ทำได้เพราะผมก็พูดมาตลอดว่าผมอยากจะเป็นคนที่อะไรนะฮะเหมือนกับ ให้โอกาสคนซึ่งผมก็ได้ทำแล้วนะฮะแล้วก็ได้เห็นชัดเจนเลยกับโครงการของเมย์ของปานเขาซึ่งเป็นโครงการที่ดีด้วยเราก็ได้ทำแล้วนะฮะแล้วเรามานั่งคิดนั่งมองนะว่าเราก็เริ่มปล่อยวางได้แหละเหมือนกันนี่นาถูกไหมครับผมก็นั่งดูจริงๆนะนั่งดูเมย์แล้วก็ได้เจอลูกศิษย์ลูกหาน้องๆนะครับ SSR ซึ่งทุกคนหลายๆคนไม่ใช่ทุกคนหลายคนก็มานั่งนะฮะมานั่งคุยกันมานั่งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมานั่งคุยกันสารพัดแล้วก็ดูเมย์กับปานเขาสอนดูคนอื่นสอนนะฮะมีครูบิ๊กครูหมูนะครับมีใครอ่ะครูดิโอจำชื่อไม่ได้เยอะหลายคนแล้วที่สำคัญผมก็ได้เจอน้องอีกคนหนึ่งนะฮะเรือเอกสุทธิพงษ์นะจากกำลังพลทหารเรือก็ไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้จะนำเรียนเรื่องของเรือเอกสุทธิพงษ์ให้กับทางคุณครูท่านทราบให้กับผู้บัญชาท่านทราบว่าตอนนี้กำลังมีอะไรบ้างนี่ก็คือเรื่องของการปล่อยวางของทิดไพรวัลย์นะฮะมาสู่ตัวผมเองคือผมชอบมองคนอื่นแล้วก็กลับมามองดูตัวเองว่าตัวเราเองนั้นน่ะ เราตำหนิใครเนี่ยแล้วเราเป็นเหมือนคนที่เราตำหนิหรือเปล่า แล้วเราชื่นชมใครเราก็พยายามที่จะทำตัวให้เหมือนกับคนที่เราชื่นชมนะฮะชื่นชมชื่นชอบด้วยง่ายๆว่าเขาเป็นอะไรนะเป็นแม่แบบที่ดีของเรานะฮะเป็นแม่ที่ดีของเราอันนี้ก็เรื่องของการปล่อยวางนะครับผมก็พยายามจะปล่อยวางกับเครื่องแบบของตัวเองว่าถึงสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็คือตำแหน่งหน้าที่นะฮะถึงเวลาก็ต้องปล่อยวางลงไปในขณะเดียวกันที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะว่าเครื่องแบบนะครับไม่ได้บอกถึงเรื่องของอะไรอะความดีนะครับเรื่องของการทำถูกต้องเพราะในขณะเดียวกันพระทิดไพรวัลย์ปล่อยวางเครื่องแบบจีวรเหลืองของตัวเองวันนี้ก็มีข่าวเป็นกระแสดังมากเลยเหมือนกันนะครับคือเรื่องของเมียรองผู้กำกับขายหวยเห็นไหมเสร็จแล้วลูกชายนะฮะลูกชายก็เป็นตำรวจแล้วก็มาเก็บตังค่าหวยอันนี้มันก็ถึงบอกไงว่าบางครั้งเนี่ยเครื่องแบบนะครับไม่ได้บอกว่า ไม่ได้รับประกันว่าคนคนนั้นจะเป็นคนดีนะฮะคนนั้นจะทำถูกกฎหมายมันก็กลับมาในลักษณะว่าถ้าคนเราเนี่ยนะครับในสังคมไทยเรา ถ้ากฎหมายมันเป็นกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายที่เท่าเทียม ปัญหาสังคมมันก็จะไม่เกิดหรือมันอาจจะเกิดน้อยที่สุดมันจึงต้องมีการ ควบคุมดูแล การที่บางครั้ง เรา เราอย่ามองคนเพียงแค่ภายนอกแต่ให้มองคนที่ภายในมองดูที่ความคิดและพฤติกรรมของเขานะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ถ้ากฎหมายมันเป็นกฎหมายเชื่อผมไหมว่าสังคมนี้มันจะวุ่นวายน้อยลงนะฮะ วันนี้ขับรถไปเห็นมอเตอร์ไซค์รถยนต์เต็มไปหมดเลยนะฮะในขณะที่เดียวกันข้างบ้านเองอะไรเองหลายๆอย่างก็รถเต็มไปหมด ที่จอดก็ไม่มี ย้อนกลับไปดูต่างประเทศอย่างผมไปประเทศญี่ปุ่นมา ประเทศญี่ปุ่นเป็นเกาะพื้นที่นิดเดียวบ้านก็แบบเขาก็นิดเดียวจริงๆนะ แต่รถลาเขานี่ไม่ได้เยอะและไม่ได้วุ่นวายแล้วเขาก็สิทธินะคะเขารักษาสิทธิ์ของตัวเองในขณะเดียวกันเขาก็รักษาสิทธิ์ของคนอื่นนะอันนี้จากที่ผมไปมานะที่เห็นนะ ผมไปต่างประเทศมาก็เหมือนกันหลายประเทศมันจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันเกาหลี ญี่ปุ่นนะฮะ มาเลนี่ไม่แน่ใจนะมาเลนี่ไม่แน่ใจมาเลไปมา2รอบแล้ว เยอรมันเนี้ยเราจะเห็นว่าเขาจะมีการรักษาสิทธิ์นะครับรักษาสิทธิ์ของคนอื่นแล้วก็สิทธิ์ของตัวเองด้วยเช่นกันนะครับแต่ในขณะที่ประเทศไทยเราอ่ะรู้จักแต่สิทธิ์ตัวเอง แต่ไม่เคยมองสิทธิของคนอื่นเขาเลยว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณสิทธิ์ของคุณที่คุณอ้างถึงเนี่ยมันไปละเมิดสิทธิของคนอื่นเขาหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จึงเป็นสิ่งสำคัญว่าถ้ากฎหมายไม่เป็นกฎหมายนะครับเราไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียม ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับเหมือนกันก็ย้อนกลับมาว่า การจะเป็นคนดีไม่จำเป็นต้องบอกเราเป็นคนดีหรอกไม่ต้องพูดกับใครเราเป็นคนดีนะฮะการกระทำต่างหากที่จะบ่งบอกว่าเราเป็นคนดีหรือไม่ดีนะครับดังนั้นก็ย้อนกลับมาอีกแล้วครับว่าในเรื่องของพระมหาไพรวัลย์กับการปล่อยวางของ มาเป็นทิดไพรวัลย์นะครับ ซึ่งก็บ่งบอกว่าที่ทิดไพรวัลย์พูดว่าธรรมะอยู่ในใจของทิดไพรวัลย์อยู่เสมอนะฮะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นพระก็ได้และก็คือการปล่อยวางของทิดไพรวัลย์นะครับมันก็บ่งบอกว่าเครื่องแบบนั้นไม่ได้จำเป็นที่จะบอกว่าเครื่องแบบนะครับเครื่องแบบจะบ่งบอกว่าคุณเป็นคนรักษากฎหมายหรือคุณเป็นคนดีนะครับซึ่งทิดไพรวัลย์และก็พระมหาสมปองก็เป็นสะท้อนกับความคิดของผมให้ผมมองตัวผมเองว่าแล้วผมปล่อยวางหรือยังกับตัวเอง ที่ผ่านมา2วันที่ผ่านมาได้มีโอกาสไปช่วยลูกศิษย์ของตัวเองของเมย์ของปานเขาก็เริ่มว่าเราก็เริ่มได้ปล่อยวางแล้วนะครับได้ปล่อยวางแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้ชื่นชมยินดีนี่คือสิ่งสำคัญมากคือการชื่นชมยินดีกับสิ่งที่เราได้เห็นคนอื่นดีเราก็แบบเข้าใจคำสอนของทิดไพรวัลย์เขาเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นะครับแล้วก็มาถึงเรื่องของหวยนะฮะของหวยเราก็เห็นแล้วว่าอ๋อลุงโดนเมียรองผู้กำกับ หลอกแดก <laughs> นะครับหาข้ออ้างฟังดูก็รู้ทันทีว่าเมียรองผู้กำกับหลอกแดกแล้วนะครับคือไม่ยอมจ่ายตังค์จะเบี้ยวเงินพูดง่ายๆลุงก็ไม่ยอมพอลุงไม่ยอมลุงก็โพสต์ผ่านโซเชียลเสร็จลูกชายซึ่งเป็นตำรวจก็ไม่ยอมขู่อีกนะครับนี่ไงคนเราเนี่ยนะครับก็อาศัยแบบลูกนักเลงอาศัยว่าตัวเองมีเครื่องแบบถือปืนถือกฎหมายก็ไปข่มขู่เขาในแบบนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วก็มันจึงทำให้เป็นปัญหาของประเทศนะครับเป็นปัญหาของประเทศเรื่องแบบนี้มันจึงต้องคิดนะครับจึงต้องกลับมาคิดหลายๆอย่างเลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับและเราจะแก้ไขอย่างไรนะครับ เราคงไม่สามารถที่จะไปให้ใครแก้ไขได้แต่ตัวเราอ่ะต้องร่วมกันช่วยกันแก้ไขนะครับและปัญหามันจะลดน้อยเบาบางลงผมก็ไม่เข้าใจ คือทำไมตังก็ไม่มีมึงจะไปซื้อหวยทำไมวะ จะกินข้าวยังไม่มีเลยนะครับหวังถูกนะครับเหมือนกันตังก็ไม่มีแต่ซื้อรถเป็นหนี้นะครับที่จอดรถมึงก็ไม่มีแต่มึงก็ซื้อรถมาเพื่อหาที่จอดระบบขนส่งมวลชนมันก็ห่วยพอมันห่วยคนก็อยากซื้อรถเองนี้เป็นต้นมันเป็นระบบเนาะมันเป็นโดมิโนนะครับมันเป็นโดมิโนทุกอย่างมันเป็นโดมิโนทั้งหมดเลยนะครับนี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับสังคมเลยนะปัจจุบันเราจะแก้ไขมันยังไงอันนี้ พวกเราต้องช่วยกันนะฮะต้องช่วยกันอย่าบอกเพียงว่าตัวเองเป็นคนดีนะครับอย่าบอกเพียงแค่ว่าเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีถ้าเลี้ยงลูกเป็นคนดีก็ต้องสอนลูกให้ได้ดีด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอ้างเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องกินนะครับคือถ้าไม่พร้อมจะมีลูกก็อย่ามีถ้าไม่พร้อมจะมีผัวมีเมียก็อย่ามีนะครับถ้าไม่พร้อมจะมีรถไม่มีที่จอดรถก็อย่ามีนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สะท้อนหลายอย่างนะครับอันนี้ไม่ได้ว่าใครคนใดคนหนึ่งนะผมพูดในภาพรวมนะฮะในภาพรวมบางครั้งฟังแล้วก็ต้องตีความให้ดีด้วยนะฮะอย่าตีความแบบเพื่อที่จะดราม่าอย่างเดียวสังคมไทยมันดราม่ามากๆนะครับ ละครก็ดราม่านะครับไม่ได้สร้างสรรค์จรรโลงเลยนะครับข่าวก็เหมือนกันดูข่าวมันก็ดราม่าเหมือนกันนะฮะทีนี้ก็ต้องเลือกเสพข่าวนะครับเลือกเสพข่าวปัจจุบันเนี้ยผมเปลี่ยนช่องไปเปลี่ยนช่องมาจนกระทั่งสมาธิมันจะสั้นอยู่แล้วเนี่ย <laughs> นะครับทำอะไรได้ไม่ค่อยนานเพราะสมาธิมันจะสั้นอย่าเปลี่ยนทีวีไงกำลังดูข่าวดีๆอยู่ปุ๊บแม่งมาละผัวเมียตีกันละเปลี่ยนช่อง ดูอยู่ดีๆปุ๊บมาอีกละขายหวยละเปลี่ยนช่องแบบนี้เป็นต้นนะครับนี่คือสังคม มันไม่มีอะไรที่มันสร้างสรรค์เราเลยนะครับสร้างสรรค์น้อยมากต้องเลือกเสพนะครับเลือกเสพโอเคจบ <laughs> จบกันไปง่ายๆเงี้ย คือไม่อยากพูดมากไงพอพูดมากก็อย่างที่บอกบางทีพูดไปปุ๊บแม่กระทบกระเทือนเราก็อึดอัดไปหมดเลยบางพูดอะไรก็ไม่ได้นะครับบางทีการพูดอะไรบางอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ได้เจตนาจะว่าใครแต่มันไปกระเทือนบางคนฟังเหมือนผมอ่าน Facebook เชื่อไหมบางทีอ่านเฟซไอ้นี่แม่งโพสต์ขึ้นมามันด่าใครว่ามันด่ากูหรือเปล่าวะกูร้อนตัวผมก็เป็นนะไม่ใช่ผมไม่เป็น <laughs> นะครับแล้วมานั่งคิดแล้วมึงจะร้อนตัวทำไมวะถ้าไม่ใช่ถ้ามึงคิดไม่ใช่มึงถ้ามึงไม่เป็นอย่างเขานะครับโอเคเดี๋ยวก่อนขออ่านคอมเมนต์ก่อนคอมเมนต์เยอะมากเลยสวัสดีครับโอ๊ตเพิ่งถึงพูดถึงโอ๊ตเมื่อกี้นี่เองนะครับโอ๊ตก็เข้ามาแล้วนะครับก็เราไปนะครับคือโอ๊ตก็คือเพื่อนร่วมอุดมการณ์คนหนึ่งนะครับในการทำงานเพื่อสังคมนะฮะก็เป็นกำลังใจให้นะโอ๊ตนะครับ อะไรบางครั้งเนี่ย ต้องอดทนอดกลั้นนะครับแล้วก็เลือกดูในสิ่งที่ใครเขาว่าอะไรเราเราก็ต้องเลือกดูว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะฮะถ้ามันใช่เราก็ปรับปรุงถ้าไม่ใช่อย่าไปสนใจมันเพราะแน่นอนมันจะมีทั้งคนชอบเราและไม่ชอบเรานะครับ อากาศเย็นแล้วรักษาสุขภาพด้วยนะครับขอบคุณมากครับโอ๊ตนะครับ ก็ ตอนนี้ก็พยายามนะฮะดูแลตัวเองออกกำลังกายนะครับแต่ว่าหลังจากกลับมาจาก300ยอด ตอนแรกเลยน้ำหนัก78เกือบ79นะครับ เดิมที74อายุมันเยอะการออกกำลังกายน้อยลงนะครับกินมากขอโทษทีแดกเยอะ <laughs> ก็ป้าก็ไปเกิด79นะครับ พอก่อนไป300ยอดควบคุมตัวเองก็น้ำหนักลงมาเลย74นะครับพอกลับจาก300ยอดได้เดือนหนึ่งก็กินเยอะพอสมควรนะครับน้ำหนักตอนนี้ขึ้นมา74กว่าแตะ75นะครับเดี๋ยวต้องพยายามดูแลตัวเองเพราะอายุเยอะแล้วนะฮะอายุเยอะ ขึ้นแล้วนะครับอีกไม่กี่ปีก็จะเกษียณแล้วก็ต้องเริ่มดูตัวเองนะครับแต่ตั้งใจไว้ว่าจะไม่อยู่ใช้คำว่าจะไม่อยู่ยันเกษียณนะใช้คำว่านี้ดีกว่านะพยายามจะไม่อยู่จนเกษียณนะครับเพราะอยากจะมีชีวิตอิสระนะครับอยากจะเที่ยวอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะทำงานในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะครับ <coughs> คำสอนของครูอยู่ในใจเสมอ ขอบคุณมากนะครับโอ๊ตนะฮะขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ก็พยายามที่จะไม่อยู่ใช้คำว่าจะไม่อยู่จะพยายามจะไม่อยู่ยันเกษียณอย่างที่บอกเพราะว่า อยากจะใช้ชีวิตของตัวเองบ้างแล้วนะฮะให้มันมีชีวิตอิสระให้มากขึ้นอิสระทางการพูดอิสระทางความคิดคิดแล้วก็อยากพูดนะฮะแต่พูดแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาจะว่าร้ายใครคือบางทีมันพูดไปแล้วเนี่ยมันอึมครึมบางคนก็ตีความว่าเราไปว่าเขาบ้างอะไรบ้างนะจริงๆผมไม่อยากจะเป็นศัตรูใครเลยนะครับแล้วก็ไม่อยากจะว่าใครเพราะจริงๆแล้วก็ไม่ได้ว่าใครจริงๆด้วยแต่เราเห็นจากสังคมเข้ามาเราก็เลยต้องพูดไงนะฮะทีนี้มันก็พูดได้ไม่เต็มที่เพราะว่ามันมีเครื่องแบบอยู่นะครับสังคมเรายังแบ่งแยกไม่ได้ว่าเฮ้ยนี่มันนอกเครื่องแบบนะเว้ย เราคือประชาชนธรรมดาคนนึงนะครับแต่มันไปผูกติดอยู่กับว่ามึงเป็นทหารไงข่าวมันก็ชอบนำเสนอว่า อะไรนะ อดีตทหารเรืออดีตทหารบกอะไรเงี้ยอดีตแม้กระทั่งอดีตทหารเกณฑ์ยังเอามาพูดเลยแม่งเป็นประชาชนหรือเปล่านะมันเป็นอดีตนะครับ แล้วบางทีมันทำความผิดมันทำความผิดส่วนตัว นะครับมันไม่ได้ทำความผิดในส่วนรวมนะครับไม้บอกสังคมดราม่าใช่ครับ สังคมไทยก็เป็นอย่างนี้แหละนะฮะ มันก็เป็นเรื่องปกตินะฮะคนที่ เราก็ต้องพยายามที่จะต้องอยู่กับมันให้ได้นะฮะอยู่กับมันให้ได้ เลือกรับเอาในสิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่ไม่ดีก็พยายามตัดมันทิ้งไปอย่าให้มันเป็นอะไรอะ มาลกสมองเรามาลกความคิดเรานะครับก็แนะนำเหมือนเดิมผมก็แนะนำเหมือนเดิมทุกครั้งก็คือไปดูซีรีส์เกาหลีนะครับ ต่อก็ฝากเอาไว้เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะคุยเรื่องของลูกนะฮะเรื่องของลูกการเลี้ยงลูกนะครับว่าจะเลี้ยงยังไงจะดูยังไงจะตั้งอนาคตลูกยังไงนะครับเพราะว่ายิ่งถ้าใครกำลังมีลูกกำลังลูกกำลังโตอย่างเงี้ยสำคัญมากๆเลยนะครับอนาคตของลูกความสำเร็จของลูกคือความสำเร็จของพ่อแม่นะครับดูที่ลูกนะฮะ เขาถึงบอกว่าอะไรนะ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนั่นแหละเป็นสิ่งสำคัญเลยจริงๆนะครับดูที่ตรงนั้นเลยนะฮะว่า พ่อแม่เป็นอย่างไรดูที่ลูกนะฮะการเลี้ยงดูลูกจึงเป็นสิ่งสำคัญ นะครับโอเคเนาะ ได้เวลาแล้วถ้างั้นผมขออนุญาตดีกว่าเดี๋ยวจะไปดูซีรีส์เกาหลีแล้วนะฮะแล้วก็ก่อนนอนก็จะอ่านหนังสือนะฮะจะได้มีความสุขกับชีวิตในการใช้ชีวิตของตัวเองบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้า วันไหนแล้วเดี๋ยว มาเจอกันนะครับผมพยายามที่จะจั่วหัวก่อนแต่วันนี้ว่าจะจั่วหัวก็มัวแต่กินแต่หมูกระทะ <laughs> นะครับมัวแต่ปิ้งย่างนะครับปิ้งย่างมื้อกลางวันมื้อเย็นไม่กินไงนะครับตื่นเช้ามาก็ กินอะไรนะโจ๊กนะครับกินโจ๊กไป แล้วก็เสร็จแล้วก็ พักผ่อนนะฮะพักผ่อนอยู่บ้านจากนั้นก็ไป กินหมูกระทะตอนเที่ยงครึ่งไม่ใช่หมูกระทะปิ้งย่างนะครับว่าจะจั่วหัวพอดีฟังพระ ฟังทิดไพรวัลย์กับพระมหาสมปองพูด แล้วก็เลยชอบนะครับจากนั้นก็เว้ยนึกดูถงทิดไพรวัลย์แล้วก็มามองดูตัวเองนะครับมองตัวเอง แล้วเสร็จแล้วก็มานั่งดูข่าวเรื่องของอะไรนะของ ซื้อหวย เมียรองผู้กำกับขายหวยนะครับการถือกฎหมายมันก็ทำให้เกิดว่าเฮ้ยวันนี้จะคุยเรื่องนี้ดีกว่านะครับแล้วเสร็จแล้วก็มีเรื่องของการออกไปข้างนอกเห็นรถเห็นการจอดรถอะไรแบบนี้เป็นต้นก็เลยมาคุยในวันนี้นะครับเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวดูพรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวคืนนี้อาจจะมีอะไรดีพรุ่งนี้เช้าก่อนเดินทางมาทำงานระหว่างเดินทางทำงานก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าใครสนใจพรุ่งนี้ก็มาเปิดดูตอนเช้านะครับประมาณ 8 โมง 8 โมงครึ่งนะฮะก็เดี๋ยวจะไลฟ์ตอนเช้าอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวดูว่าคืนนี้มีอะไรบ้างมาเล่าสู่กันฟังขอบคุณทุกคนที่ฟังขอบคุณเพื่อนขอบคุณพี่ปองนะครับขอบคุณพี่อะไรวะวันนั้นเจอ พี่ปองไอ้เพื่อนเราไม่รู้พี่ปองอยู่ปะวะ ไอ้ พี่เลง บรรเลงนะฮะบรรเลงนะครับเพราะมาฟังตลอดเขามาฟังย้อนหลังวันก่อนเขามาบอกนะครับไปประชุมกันแล้วก็พี่เลงก็มาบอกว่าเฮ้ย เพื่อนตุ๊ก ฟังอยู่ตลอดนะเพื่อนโอ้ขอบคุณมากเลยเราก็เพิ่งรับรู้มีคนฟังเรา <laughs> พี่ปองบอกกำลังบริโภคเวรอยู่เข้าเวรอยู่นะครับเลยมีเวลานั่งฟังนะพี่ปองนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเรียนป้องกันตัวกับพี่เล็งนะฮะกับบรรเลงนะครับเพื่อนนวโทนะครับบรรเลงก็ยินดีกับเพื่อนที่เพื่อนได้เลื่อนยศใหม่นะครับเป็นนวโทยินดีมากๆนะครับดีใจนะครับดีใจที่เพื่อน ได้รับยศสูงขึ้นนะฮะ แล้วก็ดีใจที่ลูกศิษย์ลูกหาได้ดิบได้ดีนะครับเพราะผมก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งเผื่อมีอะไรเราก็ยังแบบเป็นเพื่อนกันได้มีเรื่องเล่าสู่กันฟังวันที่เราแก่ตัวไปนะครับโอเคขอบคุณมากๆทุกคนครับพรุ่งนี้เช้า 8:30 น.นะครับถ้าสนใจก็มาฟังกันนะครับ 8 โมงเช้าไม่เกิน 8:30 น.สวัสดีครับ